ครับวันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับเปิดตัวบริษัท TwinFrame บริษัทที่จะผลิตละครและอนาคตก็จะทำรายการแล้วก็ภาพยนตร์นะครับเป็นน้องใหม่ของในวงการบันเทิงของบ้านเรานะฮะแล้วก็เป็นการเปิดตัวละครที่จะออนแอร์ทางช่องไทยรัฐทีวี32นะครับทั้งหมด4เรื่องหลังจากที่เราเคยออนแอร ภายแดงมาแล้วนะฮะเมื่อปี62ครับตอนนี้ก็เป็นไลน์อัพที่เราวางไว้เพื่อจะออนแอร์ต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่ได้รับชมกันไปแล้วใน r e s e n t a t i o n แล้วก็บนเวทีนะฮะคะพี่ด้วยคะเรื่องแรกแต่พ่อพอด้วยแข้งขวาเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้คพิเศษความโดดเด่นจรับรับรองว่าสนุกแน่ค่ะ มันจะหาเกี่ยวกับแบบสอนชีวิตราีใคค่ะค่ะใช่ค่ะจะสอนชีวิตระหว่างที่ครอบครัวพ่อกับลูกลูกสาวมีปัญหาค่ะหลังจากนั้นก็มีเปิดสกาตั้งอค่ะใช่ค่ะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่คุณพ่อให้มรดกมาแล้วกเ็เป็นเด็กที่ไปเรียนเมืองนอกต่างประเทศมาแต่จะลองกลับมารับมรดกโดยการที่มาทําง,งานเป็น ชาวนาแบบโดยแบบดั้งเดิมค่ะโเจิกระลูกผีกะชื่อจะเป็นแปลกๆนรื่องเกี่ยวกับอะไรเลยก็เป็นเรื่องผีของทางเหนือที่เป็นเหมือนคล้ายๆผีปอบแต่ว่าเขาเป็นเขาเรียกผีกะค่ะแล้วก็จึงสุดท้ายได้เข้าแกอ่าใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่เด็กอยากมีค่ะ บอกก็ได้ครับเด็กตามภาษาเอาความฝันของเด็กวัยรุ่นนะนะที่มีแนวทางของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเจืองของริัทความแตกต่างนะความแตกต่างของสถานะนะครับในเรื่องไอ้ข้าวแกงมันเป็นความแตกต่างทางสถานะทางสังคมแล้วก็ความเป็นอยู่แต่ว่าทั้งสองสถานะเนี่ยมีจุดหมายเดียวกันก็คืออยากจะทำงานดนตรีในแบบที่ตัวเองรักระหว่าง ดนตรี Rock, ร็อกกับดนตรีฮิปฮอปหรือแร็ปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทั้งสองสฝั่งเนี่ยเกิดมามีผู้หญิงที่ชอบคนเดียวกันและเรื่องราวเนี่ยมันมีเรื่องอยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อเราจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยอย่าไปเดินทางผิดถึงแม้จะมีเงินมีทองแค่ไหน มันก็ไม่เหลืออะไรให้เราเลยถ้าเราไปหลงกับยาเสพติดนะครับความฝันก็สลายส่วนคนที่ไม่มีสถานะการเงินที่ไม่ดีแต่มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทเขาก็จะประสบความเร็จได้จะสังเกตว่าละครของบริษัทเราเนี่ยมไม่ใช่ว่าจะการเน้นให้สนใจเนื้อหาสาระแต่เราแฝงไว้แฝงไว้ในความสนุกในความน่าติดตามโดยที่ อยากจะให้ละครเนี่ยเพราะเราเห็นความสําคัญของละครนะฮะละครหรือหนังเนี่ยมันสามารถชี้นําสังคมได้เพราะมันเป็นไอดอลได้นะนักแสดงดีเรื่องราวดีคนก็จะเอาไปเรียนแบบนะเราก็นําเสนอในแง่มุมว่าให้ได้คิดให้ได้เห็นในเรื่องเลยว่าอะไรผิดชอบชั่วดีแยกแยะได้ชัดเจนไม่ไม่มีการซับซ้อนนะครับง่ายและสนุก และได้ข้อคิดที่ดีอันน,นี้เป็นเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะคงคอนเซ็ปต์ในการนำเสนอละครของเรานะฮะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เลยคาดหวังเตรตติ้งมีคาดไห้แดงเรตติ้งแบบดีอะไรเงี้ยฮะซึ่งที่สี่สิบห้าเรตติ้งอคาดหวังไม่ได้เอันนี้ขอย้อนนิดหนึ่งนะในวิธีการทํางานของผมเนี่ยเหมือนอย่างผมทําดนตรีเนี่ยนะฮะทำหินเล็กไฟเนี่ยเราทําด้วยความรักความชอบ ผมทำแล้วผมฟังผมชอบก่อนอันดับแรกส่วนความสําเร็จจะตามมายัางไงอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องไปพิสูจน์กันต่อหน้ากับสําหรับผ,ผู้บริโภคหรือผู้รับชมผู้ติดตามสไตล์การทํางานของผมจะเป็นแบบนี้คือผมจะทําให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถควบคุมได้นะฮะทำให้ดีที่สุดจริงๆส่วนคาดหวังว่าออกไปเราจะได้รับความนิยมไหมอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชมจริงๆและที่สําคัญคือสื่อมวลชนเนี่ยนะครับผม ฝากความหว,หวังไว้ตรงนี้จริงๆเพราะสื่อคำว่าสื่อนี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวเชื่อมนะฮะเป็นตัวเชื่อมให้สังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูฝากสื่อไปกระจายข่าวแล้วก็ติชมเรามาเราก็จะเอาตรงเนี้ยเอากลับมาพิจารณาในการทำงานต่อไปนะครับนี่เป็นความคาดหวังงเราอยู่ตรงนี้มากกว่าที่เราอยากจะให้ละครมันโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราทำงานให้ดีที่สุดก่อน แล้วผู้ชมและสื่อจะเป็นตัวตัดสินเรานะครับอันนี้ฝากไปด้วยนะครับติดตามหน่อยค่ะแบบเริ่มตอนแรกอะไรเงรี้ยค่ะเอาสำหรับละครไลฟ์เรื่องแรกของเราเนี่ยจะออนแอร์ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับช่อง32นะฮะทีวีดิจิทัลวันเสาร์ที่6มีนาคม4ทุ่มเราออนเสาร์อาทิตย์นนะฮะเสาร์ที่6มีนาคม4ทุ่มเนี่ยเริ่มตอนแรก แล้วก็ตอนที่2ก็วันอาทิตย์สี่ทุ่มนะครับแล้วก็ออนต่อไปเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่นานนะฮะแค่7ตอน7ตอนแล้วก็จบแล้วเราก็ต่อด้วยเบอร์สตาร์เลยแล้วก็ตามไลน์อัพไปเลยจะไม่มีการขาดตอนเพราะนั้นการทำงานก็จะทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ให้ทันกับเวลาออนแอร์นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ